แต่ว่าชัยเกษมเนี่ยไม่น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดี ผมเชื่อว่าทักษิณเนี่ยหลอกเพราะในที่สุดแล้วก็หลอกชัยเกษมด้วย
อืม
เหมือนเหมือนกันที่เคยหลอกคุณสมัคร เหมือนเหมือนกับที่เคยหลอกชัยเกษมเมื่อครั้งที่จะเอาอุ๊งอิ๊งขึ้นมาก็หลอกชัยเกษมทีหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นคุณอย่าไว้ใจคุณทักษิณ เขาไม่ได้ทำงานทำการอะไรแล้ว เขามีเงินมีทองสุขภาพก็ดี มีคนมานั่งคุยมันก็จะนั่งวางแผนในเรื่อง
อืมอืม ครับ
power play ว่ากูจะไปทางไหนได้ยังไงเนี่ยนะครับเดี๋ยวบางคนก็แจกกล้วย
อืมอืม
บางคนก็เอานุ่น ถ้าไม่ใช่ชัยเกษมแล้วจะมีใครที่จะเป็นนายกได้ ผมคิดว่าบิ๊กป้อมเนี่ยตัดไปเถอะ
ครับ
คุณจุรินทร์ก็ตัดไปเถอะ
เหลือคุณอนุทิน
อนุทินกับ
กับบิ๊กตู่
พลเอกประยุทธ์ทักษิณ
ครับ
ขณะนี้ไม่ได้นั่งเฉยๆนะครับ มีนายทุนใหญ่ที่คอยช่วยวางหมากอยู่ด้วย
อืมอืม
โอกาสที่จะเอาอนุทินมันไม่เผาผีกันแล้วกับเพื่อไทย เพราะฉะนั้นสิ่งที่มองจากมุมของทักษิณก็ต้องไปชวนประยุทธ์ จึงมีนายทุนใหญ่พยายามเกลี้ยกล่อมพลเอกประยุทธ์ พยายามประสานในเรื่องนี้อยู่ ถ้าพลเอกประยุทธ์มา ถามว่าภูมิใจไทยมาได้ง่ายไหม
มันก็กลับไปเป็นรัฐบาลชุดเดิมอาจารย์ แต่บวกเพื่อไทยเข้าไปด้วย
เออเออ
ครับ
มันง่ายขึ้นแล้วใช่ไหมภูมิใจไทยมาง่ายแล้วใช่ไหม
ง่ายง่ายง่าย